ผ้ายันต์ นางกวัก หลวงพ่อวัดบ้านแหลม หลวงพ่อบ้านแหลม พระพุทธชัยมงคล นี่ก็เป็นนางกวัก กวักเงินกวักทอง หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปัตตานี พระพุทธไตรรัตนนายก หลวงพ่อคูณ สมเด็จโต นี่ก็สมเด็จโต หลวงพ่อพุทธโสธร หลวงพ่อวัดไร่ขิง ท้าวเวสสุวรรณ ยันเกราะเพชร พระครูสมุทวิสุทธิวงศ์ พระพุทธอุดมมงคล